It looks like you lost another one.
เอานกเอาไม่ใช้นกนะ เราเล่นสี่สี่ละ จะมาร้อยครบทั้งทุกท่อนนะครับ อดใจรอก็นิดนึง
มาแล้วมาแล้วดันเลยดันเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เกมละไม่ใช่เลย
เอาหวอเจ้าหวอ
เอานก ไม่มีตัว
เจ้าหวอ
การระเบิดวะ อยู่ในโคโน่ไว้ตัวระเบิด
รวมไปดิ
First blood.
ตัวนี้ระ มาแล้ววะ
บังเน็ตหลุดเน็ตหลุดอะบัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูตายแล้ว
ว้าว เจอกันพนมล่วงล่วง
เป็นแอลดาวแดงดาวแล้ว
ตึงกันหรอ
แอลดาวอ่ะ เดี๋ยวตัวเดียวอ่ะ เพื่อนวะ
Double
มา
ไประเบิด
kill.
แอลด้านล่างเจ็บแอลด้าน
ระเบิด
สวัสดีครับ
นั่นน่ะปาดเจอเลยเจอเลย
ตาย
Double kill.
ตึงหรอ
ก็บอกแล้วว่าเอล
มาแล้ว
เจ็บเจ็บว้าเจ็บเจ็บเอาดิเอาดิเล่นดิเล่นดิเจ็บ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 จุดแดง
เฮ้ย ล่วงล่วงล่วงโดนระเบิด
First blood.
ว้าจะดาวอีกแล้วจุดแดงจะดาวอีกแล้วห้องน้ำห้องน้ำ
อยู่ตรงกลางครับเพื่อนๆครับอยู่ตรงกลางหมดเลยครับ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เข้าบ้านแล้วครับเพื่อนๆครับเข้าบ้านแล้วครับ
อุ้ยจะดาวหมดแล้ว หลังคาว่าหลังคา บ้านมันระวังนะ หลังคาแดงเห็นปะ ประมาณโดนไป60
อ๋อ หัวแตกครับเพื่อนๆครับ
สวยสวยสวยเพื่อนๆ
แตกล่วงสวยเหลือตัวหนึ่ง
เดียวตัวเดียว
อยู่ฐานมัน เอื้อ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็น
แตก
Double kill.
เนี่ย โอ้6,000ใครเอาอะไรขอมา ขอแค่นี้แหละ ขอมาขอมาใครจะเอาอะไรอ่ะ6,000 ตูม โดนไป110เห็นปะแดงอ่ะ
หัวแตกหนึ่ง
แต่ว่าสวยกำลังต้นไม้ไกลอยู่
First blood.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างในเหมือนกันนะต้นไม้ไกลอ่ะ ต้นไม้ภูเขามีตัวนะ
แล้วก็มาแล้วตรงเนี้ย
ต้นไม้ภูเขามีตัวมาลงแล้วมาลงแล้วมาลงแล้ววัน
หัวแตก
โอ้ยตัวเดียวสไนอีกตัวหนึ่งสไน
หัวแตก
Double kill.
เฮ้ย
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับตอนนี้
ดัชมิล เป็นนมแบบคล้ายๆนมวัวผสมแบบพวกผลไม้
ตรงกลางมาแล้วตรงกลางมาแล้ว มีบนหลังคาเนี่ยนะเนี่ยมันอยู่ในห้องเนี่ยไอ้ซ้ายมือเนี่ยห้องซ้ายมือเนี่ย
ไม่มีระเบิดอะดิ
เรียบร้อยไม้ผมไปละ ว้าว
เจนเจนเจนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หัวหนึ่ง หัวสอง หัวสองว่ะ เอาเกินเด็กคนนี้มันตึงไอเด็กคนนี้มันตึง หัวสามเฮ้ย หัวสี่เฮ้ย
ตาย มันตึง คนมันตึง
โบนะ อะไร เบอร์ว่าว่า ว่า
ขวาหนึ่งตัว
ผมให้เขาผมให้เขาผมให้ผมเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
มันไปห้องสมุดแล้วนะ ก็บ้านผม
โอเค
แล้วก็ฐานเกิดมัน
ถ้าจุด ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย
First blood.
เอาพ่อหนุ่มไม่เจอกันนานเลย
สวยสวยวะว้าวะอีกตัวนึงอีกตัวนึงวิ่งมาแล้ว
อยู่ฐานมันอยู่เปิดจุดแล้วเปิดจุดแล้วเปิดจุดแล้ว
โล 110วะเล่นเลยเล่นเลยโล110แล้วเข้าเลยเข้าเลย
ไม่มีไอ้วอลมอสเล่นก่อน
ว้าโดนโดนไป
ล่วง
สวย
Double kill.
มอสเล่นก่อน
ทานแล้ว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  ทานแล้วทาน แล้วทานแล้ว
เสียงหาย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
สวัสดีครับ
ตาย โอ้นิดเดียว นิดเดียวเอง
Double kill.
นั่นแหละ
Double kill.